สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆกัลยาณมิตรนะคะ ที่น่ารักในช่อง Kulyada Love Tarot นะคะ ก็มาเจอกันในทุกๆวันนะคะ วันนี้หน่อยก็จะ วันที่หน่อยอัดเนี่ยเป็นวันพระนะคะ หน่อยก็เลยเอาสำรับนี้ขึ้นมาไพ่การบูนนะคะ เป็นไพ่ของคนไทยที่อ่านได้ทั้ง Oracle แล้วก็ Tarot นะคะ แล้วก็ไพ่ยานโลกเหมือนเดิม วันพระวันนี้นะคะ หน่อยมีหัวข้อแล้วล่ะค่ะ หัวข้อในวันนี้เลยก็คือ คุณถูกกำหนดมาให้เป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ นะคะ มาดูกันดีกว่าคำว่าผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่เนี่ยทำไมต้องถูกกำหนดมาแบบนี้นะคะ มาดูพลังงานตัวตนของคุณแล้วก็เรื่องราวนะคะ โดยการที่เปิดไพ่แล้วก็อ่านไปนะคะ ทั้งเป็นทั้งพลังงานแล้วก็ คำจำกัดความหรือคำตอบนั่นแหละค่ะนะคะว่าทำไมถูกกำหนดมา แล้วคนที่ถูกกำหนดมาต้องมีพลังงานอย่างไร ต้องแตกต่างจากคนอื่นไหมหรืออะไรอย่างไรนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน อืม ขออนุญาตของรักษาครูครูบาอาจารย์นะคะ เจ้าเกณฑ์ดวงชะตา เทพเทวดาเทพารักษ์ประจำตัวคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ หน่อยขออนุญาตในการเป็นสื่อกลางในการอ่านไพ่สื่อสารนะคะ สื่อสารจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์นะคะ เทพเทวดาของรักษาประจำตัวคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้นะคะ ว่าการที่คนเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่เนี่ยนะคะ คุณคือผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่นะคะ มันจะออกมาเป็นอย่างไร ขอให้การอ่านไพ่เป็นไปด้วยความราบรื่นนะคะ ขอให้หน่อยสามารถที่จะสื่อสารออกมาได้ตรงประเด็นตามที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์จักรวาลอยากให้หน่อยสื่อสารในวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ทุกๆการกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะคะ ให้กันหน่อยอาจจะอ่านไม่หมดหรือว่าตอบไม่หมดก็มาขอบคุณพร้อมกันในทุกๆวันเลยละกันเนาะนะคะ คุณคือผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ค่ะ ความขัดแย้งไม่ลงรอยกัน พลังงานของคุณ หน่อยว่าตอนนี้นะ คุณน่าจะอยู่ในจุดที่ เริ่มอยากที่จะ เริ่มรู้สึกว่าที่ที่คุณอยู่ คนบางคนที่คุณคบ สิ่งแวดล้อมหรืออะไรบางอย่างอ่ะ มันเริ่มจะไม่เข้ากับตัวคุณแล้วอะค่ะ อันนี้มันเป็นในลักษณะของการที่เป็นเหมือนคนที่อาจจะรู้จักกันมานาน หรือว่า เหมือนกับอยู่คุ้นเคยกันมานาน ไม่งั้นไม่สามารถที่จะโต้แย้ง หรือว่าไม่สามารถที่จะพูดคุยกันแบบนะคะ พลังงานออกมาเป็นแบบนี้หรอก หน่อยว่านะคะ มันน่าจะมีไซน์สัญญาณอะไรมาบอกกับคุณแล้วล่ะ ว่าตอนนี้คุณมีความรู้สึกว่าคุณอาจจะมีความ อ่ารู้สึกว่าสังคมที่อยู่สิ่งแวดล้อมหรือสิ่งที่ทำเป็นประจำสม่ำเสมอหรืออะไรที่มันเป็นความเคยชินน่ะคุณเริ่มรู้สึกว่ามันอาจจะต้องได้มีการปรับปรุงมันอาจจะต้องได้มีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะหรือเราควรที่จะขยับขยายนะคะเพราะว่าพลังงานของคนที่เกิดมาเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่เนี่ยหน่อยจะบอกเอาไว้เลยว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยต้องเป็นคนที่มีมากล้นมากพอนะคะมีเยอะมีเกินมีเหลือนะคะถึงจะให้คนอื่นๆได้ถ้าเป็นในลักษณะของสังคมเพื่อนร่วมงานหรือว่าสิ่งที่คุณอยู่หรือสิ่งที่คุณทำถ้ามันไม่สามารถที่จะรองรับนะคะ รองรับภารกิจหรือรองรับอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันต้องมีการขยับขยายอ่ะคุณอาจจะรู้สึกขัดแย้งในตัวเองรู้สึกว่าเริ่มอึดอัดรู้สึกว่าเริ่มอยากจะปลีกวิเวกหรือรู้สึกเริ่มอยากที่จะพัฒนาหาสังคมใหม่กลุ่มก้อนใหม่ community ใหม่หรืออะไรใหม่ๆที่จะทำให้คุณได้พัฒนาไปมากกว่านี้อะค่ะเริ่มรู้สึกขัดแย้งในตัวเองเริ่มรู้สึกว่านะคะมี มีอะไรบางสิ่งที่มาสะกิดให้เราในทุกๆวันให้เราอยากที่จะ หาอะไรใหม่ๆที่มัน ที่มันอาจจะตอบโจทย์เราได้มากขึ้นนะคะอะไรประมาณนี้ อืม ควบคุมเป้าหมาย นะคะไพ่ใบที่สอง พลังงานหรือนะคะคุณถูกกำหนดมาให้เป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่คุณต้องเป็นคนควบคุมเป้าหมายของตัวคุณเองค่ะทุกๆสถานการณ์นะคะคุณจะสังเกตว่าทำไมคนเขาบอกว่าคนที่เป็นผู้ถูกเลือกคนที่เป็นคนที่ถูกกำหนดมาคนที่มีความแตกต่างชาวแสงหรือเป็นคนที่ต้องได้มาเป็นผู้ให้ต้องได้มาเป็นผู้นำนะคะบางทีคุณก็สงสัยว่าทำไมต้องพบเจออะไรที่มันที่มันอาจจะหนักหน่วงที่มันอาจจะต้องได้ใช้ skill ของการเอาตัวรอดหรือว่าการปรับเปลี่ยนอะไรอยู่บ่อยๆเพราะว่ามันเหมือนกับการที่เราเหมือนกับสมองเราอะค่ะ นะคะถ้าได้มีการกระตุ้นถ้าได้มีอะไรเข้ามาเพื่อที่จะได้มีการลับคมอะค่ะลับคมสมองประลองปัญญาอย่างเงี้ยนะคะมันจะทำให้คุณเนี่ยมีความกระเตื้องและสามารถที่จะรู้จุดหมายอะไรได้เร็วขึ้นอันนี้ก็เช่นกันการควบคุมเป้าหมายเนี่ยมันเป็นในลักษณะของหน่อยว่าตอนนี้นะคุณน่าจะได้ทรายสัญญาณจากภายในของตัวเองแล้วแหละว่าบางทีอ่ะการที่เรายังอยู่ในจุดเดิมอ่ะนะคะมันอาจจะไปได้ได้ถึงเป้าหมายก็จริงแต่ว่ามันอาจจะช้านะคะมันอาจจะมีอะไรบางอย่างมากระตุ้นให้กับคุณต้องได้นะคะ ลุกขึ้นมาให้ได้รีบเร่งให้ได้แบบ คือต้องมีความกระตือรือร้นนะคะบางคนบอกว่าอยากใช้ชีวิตแบบเรียบๆง่ายๆไม่ต้องไม่ต้องสุงสิงไม่ต้องอะไรกับใครขอใช้ชีวิตไปวันๆแต่บางทีอ่ะหากเราถูกกำหนดมาเราไม่สามารถที่จะอยู่ในโลกด้วยตัวคนเดียวได้นะคะยังไงเราต้องมีสังคมเรายังไงเราต้องมี community นะคะการติดต่อการเจรจาเพราะฉะนั้นพอคุณเข้าไปอยู่ในจุดที่มีคนมากมายอะค่ะคุณก็จะต้องกลายเป็นคนที่อาจจะต้องได้ทำอะไรมากกว่าเพื่อนหรือว่าต้องได้ตัดสินใจนะคะเหตุการณ์เฉพาะหน้า มากกว่าคนอื่นนะคะ เพราะว่าคนที่เป็นคนที่เป็นผู้ถูกเลือกหรือว่าเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่เนี่ย คุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งที่หน่อยรู้สึกได้เลยคือคุณต้องมี ความเฉลียวฉลาดในเรื่องของการแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้า สมมุติว่าเจออุปสรรคปัญหา หรือว่าสมมุติว่าเจอเรื่องราวแบบเฉพาะกิจอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคุณที่ต้องตัดสินใจหรือว่านะคะ ออกหน้าในการที่จะอธิบาย ออกหน้าในการที่จะพูด ออกหน้าในการที่จะนะคะ ใช้ความสามารถในการพลิกแพลงสถานการณ์เหตุการณ์ตรงหน้านะคะ อืม อันนี้ก็ถือว่าเป็นผู้ให้อีกอย่างหนึ่งนะ คำว่าเป็นผู้ให้ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าให้ทรัพย์สินเงินทองอย่างเดียวนะ คุณอาจจะเป็นผู้ให้ในลักษณะของการให้โอกาส ให้ความรู้นะคะ หรือว่าให้อะไรต่างๆที่มันทั้งเป็นทั้งรูปธรรมและก็นามธรรมอะค่ะ นะคะ ให้เวลาก็ได้อะ ให้เวลาของคุณ บางคนก็อาจจะเกิดมาเป็นผู้ให้ในลักษณะที่ต้องอาจจะต้องเสียสละเวลาของตัวเอง เวลาส่วนตัวของตัวเองในการที่จะมาทำสิ่งต่างๆนะคะ อะไรบางอย่างขึ้นมา แล้วมันเกิดผลประโยชน์ มันเกิดประโยชน์ให้กับคนหมู่มาก อย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็นการให้เหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าเป็นการแบบให้แต่ทรัพย์สินเงินทองนะทุกคน การให้มันมีหลายอย่างค่ะ ทั้งรูปธรรมแล้วก็นามธรรมนะคะ มันอยู่ที่ว่าผู้รับกับสิ่งที่คุณ อ่า คุณที่คุณถนัดที่คุณเก่งเนี่ยมันคือเรื่องอะไรนะคะ คุณเกิดมาเพื่อเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ พลังงานลบ อืม หน่อยเห็นอันเนี้ยหน่อยรู้สึกถึงความ เนี่ยมันคล้ายๆกับอันนี้ โอ้ พอเอาสามใบมารวมกันน่ะนะคะ สถานการณ์ของคุณมันเหมือนกับมันถึงเวลาแล้วนะ แห่งการที่คุณต้องออกจากพื้นที่เดิมๆ สังคมเดิมๆ กลุ่ม กลุ่มก้อนเดิมๆ เพื่อที่จะนะคะ เดินหน้าต่อไปสู่เส้นทางใหม่ เพราะว่าอะไรบางอย่างที่มันเป็นที่เก่าๆ หรืออะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันมีพลังงานลบมากกว่าพลังงานบวกอะค่ะ สักวันหนึ่งเดี๋ยวคุณก็ต้องโดนบีบ โดนสถานการณ์บีบ โดนความอึดอัด โดนอะไรต่างๆ ทั้งภายนอกและภายในมันบีบ บีบให้คุณต้องออกมานะคะ บีบให้คุณต้องเร่งนะคะ ออกมาจากจุดเดิมๆนะคะ หน่อยมีความรู้สึกว่าเหมือนคุณต้องได้ออกมาเพื่อที่จะ เคลียร์นะคะ เพราะว่าพลังงานเก่าเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันเริ่มพลังงานของคุณนะคะ เริ่ม เริ่มขัดแย้งแล้วนะคะ เริ่มขัดแย้งกับสิ่งเก่าๆแล้ว เริ่ม เริ่มเป็นอะไรที่มันไปคนละทิศละทางแล้วอะ มันเหมือนกับคนที่อยากที่จะพัฒนา หรืออยากจะไปให้ได้ไกลกว่าเดิมอะ บางทีมันก็ต้องได้ทิ้ง นะคะ ทิ้งอะไรเก่าๆ ทิ้งอะไรเดิมๆ ถึงจะเสียดายก็ต้องทิ้งค่ะ เพราะว่ามันถึงเวลาของคุณแล้ว ที่คุณจะต้องได้ออกจากนะคะ สิ่งที่เป็นพลังงานที่อาจจะต่ำกว่าเรา หรือว่าพลังงานที่ไม่เข้ากับเราแล้วนะคะ อืม หน่อยว่านะ พอสามใบนี้มารวมกันนะคะ พลังงานของคุณนะ คุณเกิดมาเพื่อเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่เนี่ย บางคนออกมาแล้วนะคะ บางคนก็เรียนรู้พัฒนาต่อยอด ยกระดับความคิด หรือพัฒนาตัวเองจากภายในแล้วนะคะ มันมีสัญญาณอะไรต่างๆ บอกคุณหลายอาจจะหลายครั้งแล้ว แต่ว่าบางทีอ่ะคุณอาจจะยังรู้สึกว่ายังไม่พร้อม แต่ถ้ารอให้พร้อมอะค่ะ มันก็คงจะโดนพลังงานลบ หรือว่าพลังงานที่อาจจะ อืมไม่เทียบเท่ากับสิ่งที่เราต้องทำหรือภารกิจของเราอะบางทีมันยิ่งดึงให้คุณนะคะ ไปได้ช้านะคะ เพราะบางทีมันอาจจะมีต้องมีเหตุการณ์อะไรบางอย่าง ที่ต้องทำให้คุณแบบเกิดแบบกระทันหันทันด่วน จนคุณรู้สึกว่าฉันรีบออกมาดีกว่าไม่ไหวแล้วนะคะ เพราะว่าที่เดิมมันอาจจะไม่เกื้อหนุนกับคุณแล้วอะค่ะอืมบางสถานที่บางที่ทำงานบางสังคม บางกลุ่มก้อนบางบางอย่างอะมันมันถึงเวลาแห่งการต้องได้โละนะคะ มันเหมือนกับการ death and rebirth อะถ้าเผื่อเราอยากทำอะไรใหม่ๆ เราต้องทิ้งสิ่งเก่าก่อน แล้วเราก็ต้องได้เริ่มต้นใหม่กับอะไรที่เราต้องได้มีการ up level มากยิ่งขึ้นนะคะ อืมอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันไพ่ยานโลกนะคะ หน่อยขอไพ่ยานโลกห้าใบนะคะ เพราะว่าพลังงานของคุณมันน่าจะถึงเวลาแล้วล่ะค่ะ คุณต้องออกมาได้แล้ว แต่ถ้าใครออกมาแล้ว หน่อยว่าสถานการณ์ส่วนใหญ่เป็นสถานการณ์เหมือนกับไฟบังคับอะเหมือนกับเป็นอะไรที่แบบอูอู เห็นไหมนาทีทอง กระเด้งออกมานาทีทอง มันถึงเวลาแล้วจริงๆค่ะ เอ๊หน่อยว่าจักรวาลครูครูบาอาจารย์ให้หน่อยมา สื่อสารวันนี้น่าจะมาบอกว่า หากตอนนี้คุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณอยู่สิ่งที่คุณเป็นน่ะ คุณเริ่มรู้สึกแบบ เอ๊ะแล้ว รู้สึกไม่ใช่แล้ว รู้สึกว่ามันอึดอัดแล้ว ไปได้สุดแค่นี้แล้ว หรือว่าไม่สามารถที่จะเติมเต็มอะไรได้แล้วอะค่ะ อืม เพราะว่าบางทีมันอาจจะมี เขาเรียกว่าความศีลไม่เสมอกันนะเนาะ มันเป็นในลักษณะของหากเราพัฒนาตัวเอง ยกระดับของตัวเองไปเรื่อยๆอะเรายิ่งออกห่างจากสิ่งเดิมๆที่มันไม่ มัน มันไม่สามารถที่จะให้เราต่อยอดได้ แต่ถ้าคุณอยู่ในสถานที่ที่มันโอเคแล้ว ไม่มีความรู้สึกอึดอัดแล้ว คุณอยู่แล้วคุณสบายใจ คุณอยู่แล้ว แล้วคุณรู้สึกว่าคุณได้ทำอะไรที่เป็นประโยชน์ให้กับตัวเองและคนอื่นๆมากขึ้นน่ะ นั่นนะคะคือพื้นที่ที่ถูกต้องแล้วนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องได้ออกมาทำนะคะ เนี่ยหน่อยว่าคุณมีโอ้พลังงานดีมากๆเลย ยังไงดี เอาไว้อย่างนี้เนาะอืม คุณจริงๆหน่อยว่าคุณรู้อยู่แล้วแหละค่ะ เพียงแต่ว่าอาจจะรอฤกษ์รอยามอยู่ หรือว่ารอรอให้ใครเห็นไหมทุกคน โอ้โห ทุกคนขนลุกอีกแล้วอะเนี่ย นาทีทอง สิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ แล้วก็หลักเมือง โอ้โห ขนลุก แล้วเป็นใบที่เด้งออกมา ทั้งสามใบเลยนะ ยังไม่ได้เลือกเลยนะคะ หน่อยก็พูดไปแล้วก็อยากให้เด้งออกมาอย่างนี้แหละนะคะ แค่สามใบก็พลังงานแบบ ถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เกิน หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะค่ะ ว่าคุณเกิดมาผู้เป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ คุณเกิดมาเพื่อเป็นเหมือนหลักเสาหลัก เป็นจุดศูนย์กลาง เป็นเหมือนกับแสงสว่าง เป็นเหมือนกับที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ แล้วก็เป็นเหมือนกับผู้ให้เห็นไหมคะ คุณเกิดมาผู้เป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ เพราะอะไร คุณมีความหนักแน่น คุณมีความ ถ้าเรียกว่าเป็นขุมทรัพย์อะ คุณมีขุมทรัพย์ที่ยิ่งใหญ่ ที่รอคุณมาเปิดกุอยู่เท่านั้นเองนะคะ อืม โอ้ ไม่เด้งแล้วขอสองใบแล้วกันนะคะ เนี่ย ไม่ใช่ทำเพื่อตัวเองนะ เพื่อคนอื่นๆด้วยนะคะ โลก โลกเนี่ยหน่อยเห็นทีไรหน่อยนึกถึงองค์พระแม่ไกอานะคะ องค์พระแม่ธรณี องค์พระแม่โลกอะค่ะ คนที่ อ่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แบบ เห็นไหม ศัตรูแพ้พ่าย พลังงานห้าใบ ดีหมดเลย <laughs> ยังไง อ่านไม่ดีไม่ได้นะคะ เพราะว่าดีหมดเลยใช่ไหม อืม อืม นะคะ อันนี้คือพลังงานของคุณ แล้วก็สิ่งที่มาไพ่ยันโลกเหมือนมาการันตีอะนะคะ ว่าออกมาได้แล้ว ออกมาได้แล้วนะคะ ออกมาจาก ออกมาจากโลกเดิมๆ ออกมาจากตัวคุณเดิมๆ ออกมาจาก safe zone หรือออกมาจากที่ที่ไม่ให้คุณได้พัฒนา ออกมาสู่โลกใบใหม่ ออกมาสู่พื้นที่ที่นะคะ หลังจากนี้จะเต็มไปด้วยคนที่เกื้อหนุนคุณนะคะ เกื้อหนุนให้คุณได้ทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่ เพราะอะไร เพราะว่าต่อไปอ่ะคุณจะกลายเป็นเหมือนกับโอ้โห ผู้ให้ คุณเกิดมาผู้เป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ เพราะคุณมีนะคะ เหมือนกับคุณได้ คุณมีสิ่งที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ขุมทรัพย์เหรอ หรือว่าเป็น เอ๊ะ หน่อย หน่อยนึกคำนี้ไม่ออกเดี๋ยวนะ มรดกเหรอคะ มรดกทรัพย์สิน หรือสิ่งที่มันมีคุณค่านะคะ ที่เหมือนกับจะสามารถที่จะเป็นเหมือนกับสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ บางทีนะ คุณอาจจะมาไม่ได้เป็นแค่เฉพาะคนที่เกิดมาเพื่อเป็นคนที่ทำอะไรต่างๆ หาเพื่อคนอื่นในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองอย่างเดียวนะ หน่อยว่าคุณเกิดมาเนี่ย คุณสามารถที่จะเป็นเหมือนกับเป็น เขาเรียกว่าอะไร light worker เนาะ หรือว่าชาวแสง หรือว่าคนที่มาเพื่อที่จะมาปฏิบัติภารกิจ นะคะ เพื่อที่จะเป็นเหมือนกับแสงสว่างให้กับใครหลายๆคนนะคะ การเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่หน่อยรู้แล้วนะคะ จากที่อ่านเรื่องราวพลังงานของคุณเนี่ย มันเป็นในเรื่องของการให้องค์ความรู้ การจากประสบการณ์ จากการดึงพรสวรรค์ของคุณ จากการยกระดับ จากการ พัฒนาตัวเองของคุณจากภายในเนี่ยค่ะ คุณเรียนรู้ คุณพบเจอนะคะ แล้วคุณก็ตกตะกอนออกมานะคะ แล้วมาเพื่อที่จะกลายเป็นเหมือนกับคนที่เป็นผู้ให้ความรู้ ผู้ให้ประสบการณ์ ผู้ให้แสงสว่าง มันเป็นเหมือนกับให้ให้ในสิ่งที่มันมีคุณค่าต่อผู้รับนะคะ อืม เหมือนกับคุณเคยได้ยินอันนี้ไหมอ่า เหมือนกับพ่อแม่ที่เลี้ยงลูกอะค่ะ เกิดมาแล้วมีแต่ให้ลูกไม่เคยที่จะได้เป็นผู้ปฏิบัติ มีแต่เป็นฝ่ายรับอย่างเดียวอะค่ะ อันนั้นน่ะมันคือการมันคือความฉาบฉวย แต่การที่เป็นผู้ให้ของคุณน่ะนะคะ หากคุณเป็นพ่อแม่ก็เหมือนกับคนที่เปรียบเหมือนกับการให้องค์ความรู้ ให้พื้นฐานอ่าพื้นฐานชีวิตนะคะในเรื่องของความรู้ประสบการณ์นะคะ หรือว่าให้ให้สิ่งที่มันมีคุณค่าที่ลูกคุณสามารถที่จะเอาไปต่อยอดนะคะ พัฒนาตัวเองเรียนรู้ด้วยตัวเอง สามารถที่จะออยู่ในโลกใบนี้ที่มีความการแข่งขันแตกต่างหลากหลายอะได้นะคะ หน่อยว่าไพ่หน่อยว่าคลิปนี้น่าจะเป็นเฉพาะเจาะจงนะคะ เฉพาะเจาะจงอาจจะไม่ทุกคนนะคะ แต่ถ้าคุณฟังมาถึงตอนเนี้ยนะคะ ตอนท้ายเนี่ยที่หน่อยเปิดมาเนี่ยนะคะ เราได้ไพ่ที่มีพลังอันยิ่งใหญ่เนี่ยนะคะ คุณเกิดมาผู้เป็นผู้คนที่เป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่บางคน อาจจะต้องได้ให้ในเรื่องของการเสียสละนะคะ เวลาเสียสละนะคะ บางส่วนของชีวิตของตัวเอง เพื่อที่จะมาเป็นเหมือนกับคนที่นะคะ เป็นที่ยึดเหนี่ยว เป็นผู้ให้อ่าคล้ายๆกับ light worker หรือว่าคนที่เอาดึงประสบการณ์ ดึงพรสวรรค์ ดึงความรู้ของตัวเองนะคะ มาต่อยอดให้กับคนอื่นๆ ให้เขาได้รับจากคุณไป แล้วเขาสามารถที่จะนำสิ่งที่คุณให้ตรงเนี้ยนะคะ ไปใช้พัฒนาตัวเองนะคะ บางคนก็อาจจะมาเป็นในลักษณะของอ่าชาว healer ก็ได้เนาะ ชาวพวก healing heal ใจ healer อย่างเงี้ยนะคะ เหมือนกับคนที่คล้ายๆกับของหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ บางคนที่ก็กำลังศึกษาเรียนรู้นะคะ ศาสตร์แห่งการอ่านไพ่ หรือการเกี่ยวกับ เรียนรู้ในเรื่องของธุรกิจอะไม่จำเป็นต้องเป็นสายนี้อย่างเดียวนะ เรียนรู้เรื่องของธุรกิจ หรือว่าทำธุรกิจมาทั้งชีวิต แล้วกลายมาเป็นเหมือนกับคนที่เป็นคัมภีร์ในการที่จะมาสานต่อนะคะ องค์ความรู้ให้กับคนที่จะมาต่อยอด หรือว่าลูกหลานคนที่จะมาสานต่อกิจการ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีความเป็นไปได้ เพราะว่าหน่อยอย่างที่หน่อยบอก คุณเป็นเหมือนเสาหลัก คุณเป็นเหมือนคนที่ต้องทำเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็กลายมาเป็นเหมือนกับแหล่งยึดเหนี่ยวจิตใจ หรือว่าเป็นเหมือนกับคัมภีร์ชีวิตให้กับใครหลาย ๆ คนนะคะ นะคะ อืม ดูสิ ทรงพลังมากๆ สามใบนี้ นะคะ สวยงาม ผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ ให้ยิ่งใหญ่จริงๆค่ะ คล้ายๆกับบางคนก็นับถือองค์พระแม่ไกอา องค์พระแม่ธรณีนะคะ บางคนก็เป็นคนที่ทำงานทางออนไลน์ ทางโลกออนไลน์นะคะ บางคนก็เป็นอาจจะเป็นข้าราชการนะคะ หรือว่าคนที่บูชาองค์มหาพญาครุฑ อันนี้จริงจริงๆเป็นพญาเหยี่ยวแหละ แต่ว่าถ้าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะเห็นเป็นองค์พญาครุฑนะคะ คนที่มีความซื่อสัตย์ คนที่มีความชัดเจน คนที่เป็นคนที่มองการไกลนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับเอ่อเป็นป้อมปราการด่านหน้านะคะ เพราะว่าเหมือนกับคุณมีรังสีพลังงานแห่งการทำลายล้างด้วยนะ ทำลายล้างในสิ่งที่ไม่ดีนะ อะไรที่ไม่ดี อะไรที่ไม่ถูกต้องอ่ะ คุณขจัดออกไปหมดเลย บางทีมันอาจจะขัดแย้งกับคนอื่นๆน่ะ แต่ว่าคุณก็จะยืนหยัดอยู่ในความถูกต้องความชัดเจน เพราะคุณรู้สึกว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ถูกกฎหมาย ถูกกฎเกณฑ์ หรือว่าถูกศีลธรรมจริยธรรม ยังไงสุดท้ายก็เอาชนะสิ่งที่เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าศัตรูหมู่มารต่างๆได้นะคะ บางคนก็อาจจะเคารพนับถือหลวงปู่ทวดนะคะ บางคนก็อาจจะเป็นคนที่นะคะชอบไปไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดนะคะต่างๆ หรือว่าศาลหลักเมืองนะคะ หรือว่าเพิ่งไปมา หรือบางคนอาจจะเป็นแกนนำเพื่อนๆ กลุ่มก้อนในการพาทำสิ่งดีๆ ชวนกันไปปฏิบัติธรรม ไปถือศีลเจริญภาวนา เป็นตัวหลักสำคัญ หรือเป็นตัวเหมือนกับเป็นคนเป็นตัวอย่างนะคะ ในการทำสิ่งดีๆ ในแต่ละวันของคุณไปนะคะ แล้วก็ เมื่อถึงเวลาที่คุณจะต้องได้กลายเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ คุณจำไว้เลยว่าคุณจะมีมากกว่า นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเข้ามา พอคุณได้อะไรมาโดยที่คุณรู้สึกว่ามันคือความมหัศจรรย์ คุณจะรู้สึกว่าคุณอยากจะเผื่อแผ่ คุณอยากจะแบ่งปันนะคะอ่ะแล้วทีนี้หน่อยขอปิดท้ายด้วยไพ่ นะคะ การบูนอีกสองใบนะคะ โอ้โห ความเชื่อ Queen of Cup โอ้โห ผู้ที่เข้าใจจิตใจและความรู้สึก มีเซนส์สัญชาตญาณ เชื่อในเรื่องบาปบุญคุณโทษ เป็นคนที่มีความเชื่อมีความศรัทธาในการคิดดีทำดีปฏิบัติดี แล้วก็ไม่เคยที่จะนะคะ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ตัวเองเชื่ออะไรแล้วไม่เคยที่จะไปขัดขวางหรือว่าไป บูลลี่หรือว่าไป อ่าคิดร้ายหรือว่าไปบอกว่าความเชื่อของคนอื่นไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่ คุณเป็นคนที่มีความเชื่อเป็นของตัวเอง แล้วก็ปฏิบัติแล้วก็ทำกับตัวเองนะคะ แล้วก็ให้คนอื่นๆเขาเห็นเอง เห็นกับตาในสิ่งที่พอคุณปฏิบัติพอคุณทำออกมาเนี่ยนะคะ แล้วชีวิตคุณเป็นอย่างไร คุณใช้ตัวเองเหมือนกับเป็นโมเดลอะค่ะ ในการที่จะให้คนอื่นๆเขาเห็นว่าเนี่ยนะที่ผ่านมาคุณปฏิบัติอย่างไร คุณทำอย่างไร คันคุณถือศีลทำบุญทำทาน คุณคิดดีทำดีปฏิบัติดีเป็น safe zone เป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับคนอื่นๆ และยืนหยัดอยู่ในคุณงามความดีอ่ะให้คนอื่นๆเขาได้เห็นว่าผลของชีวิตของคุณตอนนี้เป็นยังไง แล้วคุณเป็นยังไงคะ คุณเป็น Queen of Cup ค่ะ คุณเป็นราชินีถือถ้วย คนที่มีเซนส์สัญชาตญาณการตื่นรู้ คนที่สามารถที่จะเยียวยา คนที่สามารถยกระดับ คนที่เข้าใจคนอื่นด้วยประสบการณ์ของตัวเอง เป็นคนที่เข้าใจในก้นบึ้ง บางคนอาจจะเป็นคนที่มองคนออก มีเซนส์สัญชาตญาณ ไม่งั้นไม่กลายมาเป็นเนี่ยค่ะ ผู้ที่เข้าใจจิตใจความรู้สึกเหมือนเป็นนักบำบัดได้ด้วยนะ อย่างที่หน่อยบอกเอาไว้เลย healing ใช่ไหมคะ healing ฮิลใจเมื่อกี้ใช่ไหมนะคะ อืม คุณอาจจะกลายมาเป็นนักบำบัดก็ได้นะ แค่คำพูดของคุณไม่จำเป็นต้องออกช่องเหมือนหน่อยก็ได้ บางทีเนี่ยคุณอยู่เฉยๆแล้วมันจะมีคนเข้ามา ขอความช่วยเหลือ ขอคำปรึกษา ขอคำแนะนำในการปฏิบัติในการใช้ชีวิต ทำยังไงให้มีความสุขในทุกๆวัน ทำยังไงให้สามารถผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆไปได้ ทำยังไงให้สามารถที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะคุณมีรังสีออร่าแห่งความสุขมันเปล่งประกายออกมาหน่อยถึงบอกว่าคุณน่ะเป็นเหมือนกับ เป็นชาวแสงอ่ะ เป็นคนที่จะเป็นแสงสว่าง เป็นจุดศูนย์กลาง เป็นที่รวมที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้กับคนอื่นๆ เนี่ยแหละค่ะ คือการเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ นะคะ เอาเป็นว่าใครที่มีความคิดแบบนี้หน่อยก็อนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ โอเคค่ะ หน่อยไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย